สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนป .5 ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับผมนักเรียนสังเกตนะครับผมมีทั้งหมด 7 ข้อนะครับวันนี้นะคุณครูจะสอนนักเรียนนะครับโดยจะยกตัวอย่างนะครับทั้งหมด 3 ข้อ ซึ่งข้อที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับก็คือข้อที่ 1ข้อที่ 3 แล้วก็ข้อที่ 5 นะครับ ส่วน 4 ข้อที่เหลือนักเรียนก็ลงมือทำนะครับ ลงในสมุดเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 ของเราเลยนะครับผม เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะ คุณครูขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับ เราจะพิจารณาการหาผลคูณดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่ 1 ของเรานะครับ โจทย์บอกไว้ว่าอะไรเอ่ย ข้อที่ 1 ของเรานะครับ โจทย์บอกไว้ว่า 15 คูณเศษ 4 ส่วน 5 นะครับผม นักเรียนสังเกตนะที่คุณครูบอกว่าเราจะเรียนเรื่องการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนใช่ไหมครับ ทีนี้นักเรียนดูข้อที่ 1 นะ จากโจทย์ข้อที่ 1 ของเรานะครับ เป็นการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนถูกต้องไหม วิธีการทำของเราก็ง่ายๆเลยครับนักเรียนเราก็ลอกโจทย์ลงมา 1 ครั้งนะครับ โจทย์ของเรานะครับมีจำนวนนับก็คือ 15 คูณกับเศษส่วนที่เป็นเศษ 4 ส่วน 5 นั่นเองนะครับ ทีนี้นักเรียนสังเกตนะครับจำนวนนับกับเศษส่วนนะ นักเรียนสังเกตไหมครับว่าเราสามารถตัดทอนกันได้ ซึ่งจำนวนนับนะครับผมกับตัวส่วนนะ เราจะตัดทอนกันได้นะครับ นักเรียนดูนะ เรานะครับจะตัดทอนโดยการนำ5นะครับผมมาหารจำนวนนับแล้วก็ตัวส่วนนะครับผมนักเรียนดูนะครับการตัดทอนนะครับ5คูณ1นะครับผมได้5 5คูณ3ได้15นะครับเราเลยเขียนตรงตัวส่วนเป็น1นะครับผมแล้วก็จำนวนนับนะครับผมเป็น3ทีนี้นะครับจะได้เท่ากับ3คูณเศษ4ส่วน1นั่นเองนะครับ
ทีนี้นะครับนักเรียนสังเกตนะครับว่า3คูณเศษ4ส่วน1นะครับเขียนได้เป็น3คูณ4ทั้งหมดส่วนด้วย1นะครับผมทีนี้นะครับตัวเศษคูณกันนะครับ3คูณ4ได้เท่ากับ12นะครับผมส่วนด้วย1นะครับ1ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับทีนี้นะนักเรียนดูนะครับเศษ12ส่วนด้วย1นะครับเราสามารถเขียนได้เป็น12ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวส่วนเป็น1นะครับเราก็เขียนได้เป็น12เลยเนาะทีนี้นะครับอยู่ในรูปแบบอย่างง่ายแล้วเนาะข้อนี้เลยตอบ12นะครับข้อ1นี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมนะครับผมทั้งหมดที่คุณครูอธิบายไปเนาะโอเคนะครับผมเรามาเพิ่มความเข้าใจให้มากขึ้นนะครับทีนี้นะครับเรื่องที่คุณครูสอนเรื่องต่อไปนะครับก็คือการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับเอ๊ะนักเรียนอาจจะตกใจนะครับว่าตอนต้นคลิปก็คือการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนใช่ไหมทีนี้นะครับคุณครูจะบอกให้นักเรียนเข้าใจนะครับว่าการคูณจำนวนนับกับเศษส่วน หรือการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะครับเราก็แค่สลับที่จำนวนนับนะครับผมกับเศษส่วนเวลาคูณกันเท่านั้นเอง ซึ่งวิธีทำนะครับเหมือนกันเลยโอเคเนาะทีนี้นะครับการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะครับผมเราจะพิจารณาการหาผลคูณดังต่อไปนี้นะครับข้อ 3 ของเรานะครับโจทย์บอกไว้ว่าอะไรเอ่ย
ข้อ3นะครับโจทย์ของเราบอกไว้ว่าเศษ10ส่วนด้วย20นะครับผมคูณกับ5เนาะทีนี้วิธีทำของเรานะครับง่ายๆมากเลยนะครับเราก็ลอกโจทย์ลงมา1ครั้งนะครับผมเพื่อความชัวร์เนาะเวลาทำข้อสอบหรือว่าเวลาเก็บคะแนนนะครับเราต้องทวนโจทย์ให้ถูกต้องนะครับผมก่อนที่จะทำก็คือเศษ10ส่วนด้วย20นะครับผมคูณกับ5นั่นเอง ทีนี้นักเรียนสังเกตนะครับว่าในข้อนี้นะครับเป็นการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับใช่ไหมนักเรียนสังเกตนะครับว่าเราสามารถตัดทอนได้ไหมครับข้อนี้ถูกต้องครับผมเราสามารถตัดทอนได้เนาะนักเรียนดูนะครับการตัดทอนของเรานะครับเศษ10ส่วนด้วย20นะครับผมคูณกับ5อย่างข้อที่1นะครับคุณครูยกตัวอย่างการตัดทอนตัวส่วนกับจำนวนนับใช่ไหมครับซึ่งในข้อนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนักเรียนจะสามารถทำเหมือนวิธีทำข้อที่แล้วก็ได้นะครับแต่ว่าในตัวอย่างนี้นะคุณครูจะยกตัวอย่างการตัดทอนเศษส่วนนะครับทีนี้เศษ10ส่วน20นะครับผมเราตัดทอนเนาะคุณครูนะครับจะนำ10นะครับมาหารเนาะจะได้ว่านะครับ10นะครับผมคูณ1ได้10นะครับแล้วก็10คูณกับ2ได้20นะครับผมดังนั้นก็จะเหลือเศษ1ส่วน2นะครับผมคูณกับ5ที่เป็นจำนวนนับนะครับที่คุณครูยกตัวอย่างการตัดทอนแบบนี้นะครับเพราะว่าอยากให้นักเรียนนะครับทำวิธีทำนะครับได้หลายๆรูปแบบนะครับในการเรียนคณิตศาสตร์เนาะไม่จำเป็นต้องทำแบบเดียวนะครับเพราะว่าคณิตศาสตร์สามารถคิดได้หลายวิธีนะครับผมทีนี้มาต่อกันเลยนะครับเศษ1ส่วน2คูณ5นะครับเขียนบรรทัดต่อไปได้เศษ1คูณ5นะครับผมทั้งหมดส่วนด้วย2นะครับทีนี้นะครับ1คูณกับ5นะครับผมได้เศษ5ส่วน2นั่นเองนะครับเศษ5ส่วน2อยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังเอ่ยเราสามารถทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้อย่างไรครับผมข้อนี้นะครับทำเป็นจำนวนคละนะครับตัวส่วนของเรานะครับที่เป็น2เขียนไว้เหมือนเดิมเลยนะครับลูก2คูณกับอะไรไม่เกิน5ครับผม2คูณ2ได้4ถูกต้องครับเราเลยเขียนจำนวนนับนะครับข้างหน้าเป็น2ทีนี้เรามี4แล้วใช่ไหมครับ4ต้องบวกกับอีกเท่าไหร่ครับถึงจะเป็น5 4ต้องบวกกับ1ใช่ไหมครับถูกต้องครับเราเลยเขียนตัวเศษนะครับเป็น1ทีนี้จำนวนคละที่เราได้นะครับที่อยู่ในรูปแบบอย่างง่ายก็จะเป็น2เศษ1ส่วน2นะครับผมข้อนี้ก็เลยตอบ2เศษ1ส่วน2นะครับที่อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วเนาะทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมนะครับของข้อที่3ที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับต่อมานะครับนักเรียนข้อสุดท้ายแล้วนะครับที่คุณครูจะยกตัวอย่างนะครับผมของการเรียนในคลิปนี้นะครับทีนี้เรามาดูนะครับการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะครับเราจะพิจารณาการหาผลคูณดังต่อไปนี้นะครับผมข้อที่5นะครับโจทย์ของเราว่าอย่างไรเอ่ยโจทย์ของเรานะครับบอกไว้ว่าเศษ2ส่วน23นะครับผมคูณกับ7ทีนี้วิธีทำของเรานะครับเราก็ลอกโจทย์ลงมา1ครั้งนะครับนั่นก็คือเศษ2ส่วนด้วย23นะครับผมคูณกับ7ทีนี้นักเรียนสังเกตไหมครับว่าข้อที่5นี้นะครับการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะครับข้อนี้สามารถตัดทอนกันได้ไหม ถูกต้องครับผมไม่สามารถตัดทอนกันได้นะครับเราเลยเขียนอย่างนี้ได้เลยนะครับก็เท่ากับ2คูณ7นะครับผมทั้งหมดส่วนด้วย23นะครับทีนี้นะครับเศษ2คูณกับ7นะครับผมได้เศษ14ส่วนด้วย23นั่นเองนะครับคำตอบข้อนี้ของเรานะครับอยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วนะครับก็เลยตอบเศษ14ส่วนด้วย23ได้เลยเนาะข้อนี้ง่ายๆนะครับแต่ว่านักเรียนอาจจะงงนะครับว่าเศษ2คูณกับ7นะครับผมส่วนด้วย23เนาะทำไมเวลาไม่ต้องตัดทอนแล้วถึงเขียนในรูปแบบนี้ได้เลยนะครับนักเรียนสังเกตนะครับคุณครูจะวาดก้อนเมฆขึ้นมาให้ดูนะครับเศษ2ส่วนด้วย23นะครับผมคูณกับ7จะได้เท่ากับเศษ2ส่วนด้วย23นะครับคูณกับ7ที่เป็นจำนวนนับนะครับมีตัวส่วนเป็น1เสมอนะครับคุณครูเลยเขียนในรูปแบบอย่างง่ายก็จะเป็นเศษ2นะครับผมคูณกับ7ทั้งหมดส่วนด้วย23ดังด้านล่างนะครับที่ไม่ใช่ก้อนเมฆเนาะจะเป็นรูปแบบนี้นะครับโอเคนะครับครับนักเรียนหน้าที่ของนักเรียนนะครับจากที่คุณครูยกตัวอย่างไปแล้วนะครับผมทั้งหมด3ข้อนั่นก็คือข้อที่1ข้อที่3และก็ข้อที่5นะครับหน้าที่ของนักเรียนนะครับจะต้องทำแบบฝึกหัดนี้นะครับผมลงในสมุดนะครับทั้งหมดจำนวน4ข้อนะครับนั่นก็คือข้ออะไรบ้างครับข้อที่2ข้อที่4ข้อที่6และก็ข้อที่7นะครับทั้งหมด4ข้อพอนักเรียนทำลงในสมุดทั้ง4ข้อเสร็จแล้วก็เก็บไว้เลยนะครับเอาไว้ส่งกับคุณครูที่ปรึกษาทีหลังนะครับทำให้เสร็จนะครับผมแล้วก็ทบทวนบทเรียนด้วยนะครับในการทำการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับผมสำหรับภาพนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ